โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีด่านใหม่เข้ามานะครับ ชื่อ Dragon Ball Super Memorable Battle Movie Edition นะครับแหมชื่อโคตรยาวเลยนะครับ ก็มันเป็นด่านที่สองด่านแรกเนี่ยเราจะเจอโบลี่แล้วก็โกจิต้านะครับ ส่วนด่าน เดี๋ยว part 2มันจะมีอีก2ด่านนะครับ เจอแกมมากับ โกฮังบีสนะครับ แล้วก็จะมี mission นะครับให้เรา ทำนะครับ แล้วก็ถ้าทำแล้วเราก็จะได้ skill off ของโกจิต้ามานะครับ ส่วน part 2ก็จะเป็นของ LR Gamma นะครับ ก็โอเค mission ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ผ่านได้ทีม 5 สี ทีม 5 สีที่ว่านี่ก็คือร้ายหรือดีก็ได้นะครับ ทั้ง 2 ด่านเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด่านแรกกันก่อนดีกว่า แล้วก็มี mission no item ด้วยนะครับ ใช่มี mission no item โอเค เดี๋ยวเริ่มด่านแรกกันก่อนเลย เจอกับโบรลี่นะครับ โอเค ตาแรกเดี๋ยวลองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ของด่านโบรลี่นะ ผมใช้มาจินบูซาก้าแล้วกันนะครับ สีฟ้าเนี่ยคือผมไม่มีโกคู3นะครับ ก็ดังนั้นจะใช้เป็นLR บูตัวนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้หรอกว่าไหวไหมแต่จะลองดูนะครับ ก็โอเคไปกันเลย แต่ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่รู้นะครับ ว่าด่านนี้ยากแค่ไหนนะ โอเค เปิดมาถือว่าได้ rotation ที่สวยอยู่นะครับผม ก็ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยบูฟ้าจริงๆควรจะโดนตีเยอะๆนะครับ จะได้เก็บ passive เร็วๆ ผมว่า รอยบูม่วงตอนนี้ยังไม่น่าจะคุ้มนะ งั้นเอาประมาณนี้ก่อนดีกว่า โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับ บนไมค์ทีบูฟ้ายังมี buff intro อยู่ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอเค แต่เราไม่ได้เอาโกฮังมานะครับ รอบนี้ โอเค เยี่ยมเยี่ยมด่านแรกเหมือนจะ lower defense phase แรกเหมือนจะ lower defense ได้ด้วยนะครับ จากที่เห็น ผมไม่ได้เช็คเลยนะว่ามันมีกี่ phase นะครับ ก็ ไม่รู้ด้วยว่าแต่ละร่างมีอะไรทำอะไรได้ ก็ดังนั้นเราก็หน้างานนะครับ มันไร้หน้างานบอกเลย ถ้าเราแพ้ แต่ ก็ คิดว่าด่านไม่น่าจะยากขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ โอเค บูตัวนี้ ถ้าเขาเบิ้ลบ่อยๆ น่าจะโดนหนักนะครับ โบลี่ ทีหนึ่ง 70%ไม่ติด เยี่ยมโอโดนไม่ตาย ไม่น่าเจ็บนะครับ อย่างมากน่าจะสัก200,000คิดว่านะ ป่าย10,000เดียวเอง โอเค ร่างแรกไม่เท่าไหร่นะครับ โบลี่ตัวนี้ โดนไป โอเค ไหนดูซิ ตรงไหนตี โอเค ด้านหน้าตี4ทีเลย เดี๋ยวให้บูไปรับนะครับ เก็บ passive ไว้ มันไม่น่าจะไม่ตายดักหน้าเราแล้วนะครับ ถ้าดักหน้าก็เฮี้ยเกินนะครับ เอาจริง อุ้ย100,000อุ้ย จริงมันไม่ควรทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เขาเก็บ passive อะ โอเค โอเค ครบแล้ว ครบแล้ว เยี่ยมเยี่ยม อย่างนี้ดีนะครับ อย่างนี้ดี โอเค โต้ stack ไป โต้หลังๆ น่าจะช่วยเราได้เยอะเลยแหละนะครับ โอ้ยแป๊บเดียว phase แรกก็จะตายแล้ว turn หน้าก็น่าจะตายแล้วนะ ยิงไปเลย อีกทีมึง เยี่ยมเยี่ยม ถ้า cri ก็จะจบเร็วขึ้นนะครับผม โอ้ โดนไม้ตายโต้ไม่น่าเจ็บแล้วนะครับ เรามี reduction ด้วย stack ไประดับหนึ่ง100,000 200,000ว่ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เลือดเราค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าเรายังมี LR บูที่รอ heal ให้เราอยู่ turn หน้านะครับ ซาตานี่ shield อยู่แล้ว แต่ไม่หลบเลยเหรอ บูตัวนี้มาแล้ว จริงๆเราสามารถเก็บบูตัวนี้ไว้ใน role หลักก็ได้นะครับ แต่ว่า โอเค heal ให้เยอะมากสวยเลย เราไม่ได้ให้บูฮังไม่ได้ stack defense เนี่ย งั้นก็ คือถ้าอย่างนั้น ผมไม่ค่อยอยากทิ้งบูม่วงนะครับ บูม่วงมีประโยชน์กับเรามาก ผมให้บูม่วง stack ปิด phase นี้ไปเลยแล้วกัน บูฮังยังไงก็ไหวอยู่แล้วแหละ ว่าโดน18,000โอเคไม่เป็นไร บูม่วงเพิ่ง stack ไปทีเดียวเองนะครับผม เพราะว่า turn ที่แล้วเบิร์นไม่ตายมันไม่ติด โอเค จบ phase แรกไปเรียบร้อย phase 2ไหนมีอะไรเอ่ย ไม่ตีหมู่ด้วย โอเคดีนะ แต่ว่าถ้าลักษณะมาอย่างนี้ผมคิดว่าเรา ต้องเอาโต้ออกไหม แบบนี้ คือบูเหลืองต้องเก็บไว้นะครับ เพราะ phase นี้เป็นสีม่วง ถ้าเอาโต้ออกจะทันไหมนะ ผมว่าได้เอาจริง ม่วงเยอะมาก ถ้าเดิน turn นี้เราโดนหนักเดี๋ยวเก็บไว้ heal turn หน้าแล้วกันนะ ลูกแก้วม่วงให้บูม่วง heal ให้แล้วกัน บูเด็กก็โอเคโดนดักหน้าได้อยู่ได้อยู่ เรามีกัน damage 60นะครับ แต่หลบที่ up มาติดสวยดิ เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหบอสตีปุ๊บมี rest attack ตัวเองด้วยนะครับ มันแรงขึ้นแหละโอเค ระวังต้องระวังหน่อย มา LR บูปลด3 26 ล้าน cri หน่อย ถ้า cri นะ หนักๆเลย26 ล้าน โอ้ เดี๋ยวนะ เหมือนมันตีไม่ตาย2ทีได้นะครับจำนี่ แล้วก็ไม่กาดด้วยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ 70% ไม่ติด เป็นอะไรที่แย่มาก โอเค แต่โต้เราต้องรอดจากการตีธรรมดาให้ได้นะครับ เลือดเราเหลือ 40,000 ได้อยู่ ถ้ารอดจากการตีธรรมดาก็โอเคนะครับ turn หน้ามี heal อยู่ มี heal รอเราอยู่ ไปเลย ไม่คิดนะครับว่ามันตีไม่ตายได้2ทีเผลอๆ phase หน้าก็อาจจะตีได้2ทีอีกด้วยซ้ำ ตามสไตล์โบลี่นะครับผม รอดไหมโอเค ใน turn นี้เนี่ยผมคิดว่านะถ้าเราให้ บูอ้วนนะครับ ถ้าสมมุติบูอ้วนโดนไม้ตายขึ้นมาเราก็ตายแล้วก็ได้คืนชีพเลย ผมว่าตรงกลางมีโอกาสน่าจะไม่ตายนะคิดเอาเป็นว่าผมจะให้บูอ้วนเนี่ย รับไม้ตายตรงกลางแล้วกันนะครับหวังว่ามันจะลงไม้ตายตรงกลางนะ เราจะได้ใช้คืนชีพบูฮังอย่าโดนดีกว่า โอเคบูเทงครับยังไม่ใช่บูฮังนะครับเป็นบูเทงอยู่พูดผิด turn ที่แล้วไม่ได้ stack ก็ให้เขา stack turn นี้ไปแล้วกัน โอเคแต่ใกล้ตายแล้วนะ ค่อนข้างเร็วนะครับ คือเราต้องผ่านแบบไม่ใช้ item อ่ะ เพราะว่ามันมี mission นะครับ มันจะตายแล้วเนี่ย ใจเย็นเพื่อน โอ้ยไม่ตายตรงนี้ด้วย อยากให้บูอ้วนโดนไม่ตายจริงๆนะผมอยากให้บูอ้วนโดนมากเลยตอนเนี้ย จะได้ตายแล้วใช้คืนชีพไปเลย โอ้ยตีไม่ค่อยเข้าด้วยแล้วก็ไม่เบิ้ลอีกไม่ตายอีกแล้วอ่ะหมายความว่าไง ไม่ตายมา โอเค บูอ้วนน่าจะตาย นะครับผมคิดว่านะณจุดนี้เนี่ยบูอ้วนเนี่ยมันน่าจะตายนะ ตายโอเคได้ใช้คืนชีพแล้วนะครับคุ้มแล้วอย่างนี้คุ้มมากแล้ว ส่วน turn หน้า บูเขียวมาแล้วนะครับก็ นั่นแหละ แต่รู้สึกจะแปลงร่างได้เลยนะบูเขียวถ้าผม ไม่ได้นับ turn ผิด ใช่ต้องแปลงร่างได้เลยครับมันแปลงร่างได้ turn 4ถ้าโยนออกก็แปลงร่างได้เลย โอเค แปลงร่างได้เลยด้วย ผมไม่เก็บบูฟ้าไว้นะครับ defense 400,000 ตอนนี้คือมันมี sup จากบูเด็กที่เยอะไงโอเคเดี๋ยว ให้บูเด็กยืนหน้าไอ้บูเขียวนี่แปลงร่างไปเลยดีกว่า มาถึงเวลาละ ลูกแก้วลุงไม่ค่อยมีนะครับแต่ไม่เป็นไรบูเด็กน่าจะฆ่าตายไปเลยคิดว่านะ ระดับบูเด็กผมแล้วอ่ะ12 ล้านโอเคตายแน่นอน เรียบร้อย โต้มาแล้วนะครับนี่เฟสสุดท้ายแล้วหรือเปล่า มี territory ด้วย ห้ามลด Attack กับ Defense แสดงว่าถ้า เราสร้างโดเมนปิดกั้นได้แล้วก็ลด Attack Defense มันได้ไงถูกไหม ลูกแก้วไม่ค่อยสวยเลย turn นี้ ผมว่านะ โต้น่ากลัวแฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ ปูอ้วนกินไปเลยดีกว่า อึดแค่ไหนเอ่ยโบลี่ เลือดเยอะใช้ได้นะทำเล่น โอเคณจุดนี้เนี่ยผมว่าบูฮังเราแปลงร่างเลยก็ได้นะครับ ต้องรีด damage แล้วล่ะ โต้ไม่ได้เลือดต่ำเลยก็ร่างนี้ต่อไป9,200,000ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนอัพอะไรมาก็ไม่ได้เปิดดูด้วยถ้าคริก็จะดี ว่าไม่คริ โอเคแต่เบิ้ลไม่ตายก็โอเคนะครับ stack defense ไปเรื่อยๆ น่าจะ phase สุดท้ายแล้วแหละนะครับ โอเคตี3ทีไปเลย ไม่ยากเท่าไหร่นะครับด่านนี้ ถึงขนาดถึง phase สุดท้ายแล้วก็ น่าจะไหวอยู่นะ จากที่เห็นเนี่ยอ๋อโอเค บูเรา ซัดไม่ยั้งเลยนะครับตอนนี้ ไม่สีบูเพื่อนผมมีตรงนี้ แต่ไม่คลีเลยโอเคบูฮังลุย10 ล้าน คลี27นะครับขอให้คลี ไม่คลีอีกแล้ว แต่มันอึดจริงๆว่ะถ้าเราไม่คลีนี่น่าจะตีไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว สวย turn เดียวลดได้4หลอดแล้วนะครับยังไม่จบ turn ด้วยนะโต้ถ้าคลีก็น่าจะลดได้อีกสักหลอด ปูตีอีกทีไหม ว่าแต่เป็นตีเป็นธรรมดา โต้ถ้าคลีก็น่าจะ หดมาเหลือ5หลอดเลยนะครับ turn หน้าเรามีบูเขียวอยู่ ยืนไหวอยู่แล้วแหละ โอ้ยตีไม่เข้าเลยว่ะคลีหน่อยดิ คลิ โอเค ตีอีกทีคลิหน่อย เยี่ยม โอเคใน turn นี้ผมว่าไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นะ ก็ยืนไปอย่างนี้ ลูกแก้ว แดงตรงนี้ปล่อยไว้ซาตานโอ้โหแต่ถ้าซาตานเก็บม่วงลูกแก้วแดงตรงนี้ก็พังผมเก็บแดงดีกว่า18 ล้านมาดิ ถ้าเบิ้ลนะมึงตาย โอ้โหไม่ตายว่ะ ต่อให้เบิ้ลอะ ชิบแล้วไม่ตายจะไปลงใครเนี่ยซาตานน่าจะโดนไม่ตายหรือเปล่าแต่ถ้าหลบได้ก็รอดอยู่นี่ บูเด็กว่าไง ไม่โดนว่ะโอเคซาตานน่าจะโดนนะครับ แต่ว่าถ้าเขาหลบเราก็รอด ซาตาน โบลี่ไม่ตายมันแล้ว ซาตาน ค้างเลยนานจัด ซาตานเราจะ โดนว่ะชิบหายแล้วน่าจะแพ้นะ ไม่นะ เฮ้ยไหวว่ะรอดว่ะทุกคนรอดโอเค ซาตานเรารอดนะครับ แบบนี้โคตรดี เราไม่ต้อง ผมว่านะเราจะเสี่ยงนะครับไม่กด item เอ้ยไม่ใช่ เราใช้ active skill ของบูตัวนี้ไม่ได้แล้วไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเราจะ ถ้าเอาบูตัวนี้ยืนหน้านี่ไม่โอเคเท่าไหร่วะ ใจจริงอะผมอยากให้เก็บลูกแก้วฮิวนะ แต่800,000ก็กาด ผมคิดว่าไหวอยู่แหละ เอาฮิวมาก่อนโต้ไม่แปลงยังไม่เป็นไรนะ เอาให้กูรอดก็พออะ <laughs> ทุกขั้นโหมดจะมาแล้วนะครับ คือเธอนี้ถ้าคลีบ่อยๆก็แน่นอนว่าปิดได้เลย ซาตานเรารอดนะครับถือว่าแหลมมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น่าจะฆ่าได้นะบูฮังเราแรงอยู่แล้ว นะครับ โอเคไม่เบิ้ลไม่ตายอีกทีหนึ่งไหมไม่มีโอเคบูฮัง18 ล้านนะครับฆ่าได้เรียบร้อย เกมจบแล้วแหละ เรียบร้อยนะครับ เอ้า มีเฟสหนึ่งเหรอ มีก็ไม่บอกโอเคสีเหลืองด้วยนะครับไม่ให้หลบด้วยนะ แต่ทีมเรามีแค่ซาตานนะครับโอเคแล้วมันชนะสีซาตานเราอันเนี้ย น่ากลัวแหละ ไทย โต้ยืนหน้าไหมแบบนี้ คือว่าถ้าโต้ยืนหน้า จะพอไหมกัน damage บูไม่งั้นก็เสีย นี่ไป ผมว่านะถ้าอย่างนี้ ผมไม่อยากเสี่ยงผมเอาโต้ยืนหน้าดีกว่า นะครับ ไปดูคันหมดแล้ว โต้เรา stack มา700,000กับกัน damage ประมาณหนึ่งผมคิดว่าไหว เราชนะสีด้วยนะ ตีธรรมดามันโดนไม่เข้าอยู่แล้วแหละโอเคแต่ไม่โดนไม่ตายใครจะโดนดีกว่า ถ้าบูเด็กโดนก็ เสี่ยงอยู่นะ เอาละ เบิ้ลบ่อยๆคริทุกดอก เราจะได้จบเร็วๆ โอเคคริสวยหายไปหลอดนึง ตีอีกที โอเค คนเดียวเล่นไป2หลอดแล้วดีแบบนี้ดีมากนะครับ เทิร์นหน้าไม่น่ามีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่ยกเว้นบูฟ้า ไม่สิซาตาน19 ล้านคริหน่อยพี่ลูกแก้วลุงลูกหนึ่งกับความหวังของผม ไม่ติดแต่แรงนะ ไม่ตายมา บูเด็กโดนเหรอวะเอาดี ชิบหายแล้ว แต่น่าจะไหวนะการ damage 60อะครับผมว่าไหวแหละ อุ้ย turn เดียวก็รอไป4หลอดแล้วเนี่ย โอเคไม่โดนไม้ตาย turn นี้ด้านหลังตี2ทีผมว่าซาตานต้องยืนตรงนั้นเท่านั้นแล้วแหละ ไม่งั้นมันก็โอกาสรอดเราน้อยแหละล้านหนึ่งยืนด้านหน้าไปเลย บูฮังเรา มันหลบไม่ได้อะดิเพราะว่าบอสห้ามหลบ ซาตานนี่ไม่ได้ยิงไม้ตายซะด้วยไม่เป็นไร ขอแค่เราไม่ตายก็พอแล้วมันจะลงไม้ตายตอนไหนแล้วนี่ ถ้าลงซาตานกูแพ้นะไอ้ห่าอย่านะเว้ย ทางที่ดีนะครับมันควรจะลงที่บูตัวนี้เท่านั้นเลย ไม่ก็บูหังนะครับบูหังก็ยังไหว ขอให้เทคเดียวผ่านไปเลยดีกว่านะครับผมขี้เกียจเล่นอีกรอบหนึ่ง ตีเยอะๆนะครับโดนไปก็บูตัวนี้ไม่เจ็บแล้วแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าซาตานมันจะโดนไม่ตายไหมแค่นั้นเอง ไม่คีเลยอ่ะเพื่อนไม่ได้อัพคีมาแน่เลยอ่ะแบบนี้ทำไมมันไม่คีเลยตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยไม่คีเลยอ่ะ เอ้ยไม่คีเลยจริงๆนะเนี่ยไม่ตายมา ทำไมมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย15 ล้าน ไปเลย คือเราต้องรอ turn นี้นะครับ ซาตานเราหลบไม่ได้ด้วยไง บอสมันห้ามหลบอยู่ ไม้ตายต้องลงตรงนี้อ่ะถ้าอยากจะรอดจริงๆ เพราะซาตานเราโดนไม้ตายไม่ได้แน่นอนแพ้สีแถมมันห้ามหลบอีก บูฮางตีไปก่อน เหลือ3หลอดแล้วอ่ะถ้าเข้า turn หน้าได้ก็น่าจะชนะ 100% แหละผมว่านะ ไม้ตายมา โอเค ไม้ตายมาลงตรงนี้นะครับถือว่าโอเคอยู่ แต่มันเพิ่ม attack ตัวเองหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ 200,000มันเพิ่ม attack ตัวเองด้วยว่ะซาตานผมจะรอดไหมเนี่ย เลือดต่ำดีๆเราจะเยอะขึ้น 180,000เยี่ยมเยี่ยมไหวโอเค แล้วฟิวชั่นเรามาแล้วนะครับก็รอเฮียอะไรฟิวชั่นเลย ไม่มีไม่ตายด้วยนะครับ turn นี้มึงโดนกูเตะหน้าสั่นอะแค่นั้นแหละนะครับ ตนาสี่หมัดโต้ก็เตะแม่งมันๆไปเลย ไม่คลีด้วยดอกแรก ไม่คลีทีนี่ไม่เข้าเลยนะเนี่ย แต่ไม่มีไม้ตายนะครับ turn นี้หายห่วงนะกลับไป turn หน้ายังไงก็ชนะนะครับถ้าเราไม่ชนะ turn นี้แล้วก็ชนะ turn หน้าอยู่ดี โต้ลุยเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับน่าจะเสร็จ ไม่น่าเหลือนะ เรียบร้อยแล้วนะครับด่านนี้ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยทีไม่ยากเลยนะครับผมว่าง่าย ง่ายเลยแหละ โอเคเรียบร้อยนะครับ ถือว่าง่ายมากๆสำหรับด่านนี้นะ ก็ใครเล่นทีมอื่นก็มาแชร์กันได้นะครับผมเล่นทีมมาจินบูซาก้าใช่แหละนะผมไม่รู้จะเล่นทีมอะไรดีนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าด่านโกจิต้าจะเอามาเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่น่าใช่วันนี้สิเดี๋ยวก็น่าจะลงโกจิต้าในวันเดียวกันนั่นแหละนะครับก็โอเค ไว้ประมาณนี้ก่อนสำหรับด่านโบลี่ครับเดี๋ยวไปเจอกันด่านโกจิต้าครับสวัสดีครับผม